ว่าจะค้าง
โอ้โหไม่ได้แม่กายอยู่คนเดียวแล้วไม่ค่อยดีด้วย
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลก
ครับ โอเคครับ ตกขับรถสบาย
หนูยังหานักร้องไม่เจอเลยคนไหนร้องเนี่ย
นาคนาค
อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าพี่วัดค่ะ
นาคร้อง
เพื่อนเนาะเพื่อนหน้า
ร้องกันที่นาคไงร้องอ่ะ
เอาหน้าเขาเนี่ย
อ้าวครับ
ลูกมันก็ยังว่าอยู่
ฮะเอาเหรอ
ลูกมัน
เมียกี่คน พันโอ เค เขามีทีมสร้างหนัง
ฮะ
มีทีมสร้างหนัง
ฉันบอกฉันบอกว่า
แฟนเก่า
เอ้า
จำกันไม่ได้
สวัสดีครับ
<laughs>
เอาที่ไหนเนี่ย
แอนอยู่แต่ว่าไปข้างหน้า
ไปเอาลูกใครเข้ามา อ๋อคงจะรู้แล้วว่าคงจะเป็นหลานแหละ
ไปแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกัน
ก็กำนันไปนะเมื่อกี้เนี่ยกำนันน่ะ
เหรอเออเห็นอยู่ว่าแกมา
กำนัน เออเขามาเขาเปียกฝนเขาที่ที่หนองหงไม่มีเปียกไม่มีฝน
เออใช่ใช่เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
บาย
อ่าต่ออีกห้าเพลงเลย
อยากอยากฟังเพลงอะไรบ้างไหมครับผมนึกไม่ออกเลย
เคยคบกันตอนเลิกกับแม่นี้ใหม่ๆคบอยู่ปีเองมั้ง
มีมีเพลงบ้างไหมครับ อะไรนะครับ
มีคนให้บ้านหกแสนน่ะเลยเขามาขอเรา
นกน้อยอุไรพรโอ้ยสมัยไหนเนี่ย
เราก็เลยบอก เอาให้เขาเอา
ดูหน้านักร้องด้วย
เอาให้เขาไม่ได้ เขาได้บ้านหลังหกแสนน่ะ
เพลงอะไรนะ
กำนัน
เอาผัวไปเผา โอ้โหเจ๊ดูหน้าด้วยเอาเพลงวัยรุ่นยุคเก้าศูนย์ไอ้ยุคเก้าศูนย์มา
เมื่อกี้ใครเขาถามว่ารู้จักหน่วยบอกกำนันก็บอกเรียนด้วยกันเรียนด้วยกันอย่างงี้
สักสักอ้อยครับสักอ้อย เออ
โต๊ะนี่ไม่รู้โต๊ะใครตรงนี้ไหม
สร้างอ้อยเออเออ
โอเคครับซักซักอ้อยครับ
เพราะคน
ซักอ้อย ผมจำเนื้อไม่ได้ครับช่วยผมร้อง
ต้องนู่นอยู่หลังเวทีนู่นน่ะ ไปหา
ฝนตก
หลังเวที
ใครดูไหม
มันอยู่กับรถของช่างที่ทำไฟเนี่ย
ถ่ายรูปยังเนี่ยไปไหน ไปทางไหน
ฮะ มันไม่มีใครอยู่แล้วมั้งฝนตกอ่ะไปดูไฟมันดิไฟไปช็อต
ดี ดีนะ ดี ดีแล้วฝนตกกันตอนที่เขาเข้ามาแล้วอ่ะ เขาเข้ามา
อ้าว
ไปนะ
ไปไหนอ่ะ
ฝนตกแล้วฝนตกอยู่ไม่ได้แล้ว
เอ้ยใครเขากล้ากลับกันฝนตก
สองคนเหมือนกัน
น้ำนี่ไม่ท่วมเลย
โอเค
ขออีกรอบนะครับ
บ้านไปไหนวะ ฮะ
หมดแล้วนี่หมดโต๊ะแล้วนี่
อะไร ข้าวมันอยู่นู่นอยู่ช่างไฟนู่นฝากไว้ช่างไฟอ่ะ
อะไร
จะเอาเหล้า
เหล้า มียาดอง อ๋อ อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยไปเจ้าของโต๊ะเขาอันนี้มันซื้อต่างหาก
เออไปไว้อยู่กับอยู่กับช่างไฟมันไปดูไฟหมดแล้วฝนมันเปียกแค่ไม่อยู่
แล้วเราตังเหล้าเหล้าอยู่ไหน
อยู่ในรถมัน
เหล้าอยู่ในรถน้ำท่วมเหล้า เหล้าลอยน้ำไปแล้ว
เอามันอยู่ในรถช่างไฟ
หา ถุงคลุมหัว
ฮะ
หาถุงกับโต๊ะคลุมหัว
อ๋อนี่มันใช้เล็กโทนเหรอใช้เล็กโทนกดเอาอ่ะ ไม่ได้เล่น
มันมีซาวมันมีซาว
อ๋อ
ลองเล่นนี่แล้ว
เล่นไปเลยแม่งเนี่ยไม่มาแล้วนี่ มันไม่ได้จ้างนี่มันเล่นกันเองใช่เปล่า
ประมาณสามหมื่น
ฮะ
สามหมื่น
ให้แม่งร้องเลย อะไร เหล้ามันอยู่ในรถ
แต่ แต่ยังไม่รู้
เออ
แต่ยังไม่รู้ว่าพ่อว่านะแต่ว่าเขาเรียกมาสามหมื่นแต่ว่าจะให้
เท่ากับเป็นพวกไอ้แม่ไม่เหรอ
อาจารย์เขาเรียกมาเขาบอกว่าเขาทักมาวันที่เราให้มันสามหมื่นจ้ะให้กลับมาว่า
อ๋ออาจารย์อาจารย์อาจารย์ที่สอนน่ะเหรอ
ฮะ
เหล้า
อะไรวะ
เขาจะโอนค่าเหล้าให้
เอาไง เข้ามาให้ถึงกลมตัวเนี้ย
มันต้องไปดูกับช่างไฟมันอยู่กับช่างไฟเนี่ย
มันอยู่กับ ไฟ
มันอยู่หลังเวทีนู้น
อย่าเพิ่งนะครับอยู่เต้น
พอฝนมันตกพอฝนไม่ตกก็ไปได้มันก็อยู่หลังเวทีเนี่ยพอฝนมันตกอ่ะ
เออเดี๋ยวจะเย็นมีมี
ยืนลำวงได้เลยนะวันนี้มี
เตรียมไว้ลังหนึ่งแต่ว่ามันต้องฝนมันตกมันไม่อยู่กับตรงนั้นน่ะ
ไปแล้ว
ต่อไปขึ้นตรงไหน โอเคขอบคุณครับ
จ้า
ดูข้าวที่ มีใจให้เขาชิงทาง เวลา
แล้วเขาเป็นนักร้องแบบไหน
ผู้ชายเหรอ